รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับ จาก ก็ขอ เอ่อ
นาสการเรนะ ธัมมังอาภิปูชยามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนา
ขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทา
ปฏิสิทธิยา สัพพโรควินาศายะปริต
วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา จยานามรวปังนามรวปปัจจารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวะธรรมทาทยาขังขันเตตุทันตวิธิ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ
มิโน อุปาทิตวานิโรชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อาทิลังวัฏยังกายโยปัตวิงจติเสจติ สุโตอเตตวิญญาโนนิรัตถังวัฏ นังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ